ณหอพักแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ หอพักหญิงเก่าที่ชื่อว่า บ้านเงานวล ตั้งอยู่ในซอยเปลี่ยว ห่างจากมหาวิทยาลัยประมาณ 10 นาที หอพักนี้ดูธรรมดา แต่มีห้องห้องหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าอยู่ ห้อง 306 พี่คะ ห้อง 306 ยังมีคนอยู่ไหมคะ เสียงของน้ำ นักศึกษาปีหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาเช่าหอ เจ้าของหอพักเป็นหญิงสูงวัย หน้าตาเรียบเฉย ตอบเสียงเรียบว่า ห้องนั้นไม่มีใครอยู่หรอกจ้ะ แต่ถ้าน้องอยากได้ก็ เอาเลย น้ำไม่รู้เลยว่า หลังประตูบานนั้นมีบางสิ่งรออยู่ คืนแรกผ่านไปด้วยความเงียบ น้ำรู้สึกว่าห้องนี้เย็นผิดปกติ ทั้งที่ไม่มีแอร์ เธอฝันว่ามีผู้หญิงผมยาวในชุดนักศึกษา นั่งอยู่ที่ปลายเตียง หญิงสาวคนนั้นร้องไห้ ก่อนจะหันมาช้าๆ เผยให้เห็นดวงตากลนโบ และเลือดที่ไหลจากปาก น้ำสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมตัว ฝันร้ายแค่นั้นแหละ เธอบอกตัวเอง แต่ฝันนั้นกลับมาอีกทุกคืน คืนที่สามน้ำได้ยินเสียงเคาะประตูดัง ก๊อก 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 เวลาเกือบตี 3เธอแง้มประตูดู แต่ก็ไม่เห็นใคร พอหันกลับไป เธอก็เห็นเงาของใครบางคน ยืนอยู่หน้ากระจก พอหันไปจริงๆ ไม่มีใคร วันถัดมา น้ำถามเจ้าของหอว่า เคยมีคนอยู่ห้อง 306 ก่อนหนูไหมคะ หญิงชรานิ่งไปพักหนึ่ง ก่อนจะตอบเบาๆว่า ก็มีนะ น้องเขาชื่อพิมพ์ สวย เรียนเก่ง แต่เขาฆ่าตัวตายเมื่อ2 ปีก่อน น้ำขนลุกซู่ วันหนึ่ง ขณะเธอกำลังจะอาบน้ำ ก็มีเสียงคนพึมพำเบาๆดังมาจากห้องน้ำว่า ช่วยฉัน ช่วยฉันด้วย น้ำเปิดม่านออกอย่างรวดเร็ว แต่ไม่มีใคร เธอเริ่มฝันว่าอยู่ในห้องน้ำที่เต็มไปด้วยเลือด และเห็นพิมพ์ ยืนจ้องเธออยู่ มือของพิมพ์เย็นเฉียบแตะที่ไหล่เธอ แล้วพูดว่า เธออยู่ห้องของฉัน อย่าขับไล่ฉันเลย วันถัดมา น้ำเริ่มไม่เป็นตัวของตัวเอง เธอไม่ยิ้ม ไม่พูด นั่งเหม่อและบ่นพึมพำกับตัวเอง เพื่อนๆที่มหาวิทยาลัยเริ่มสังเกตได้ว่า เธอเหมือนมีคนคอยตาม และแล้วค่ำคืนนั้นก็มาถึง ตี 3น้ำลืมตาตื่นมาอีกครั้ง เสียงเคาะประตูดังขึ้น ก๊อก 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 แต่ครั้งนี้ไม่หยุด หยุดนะ ใครกันแน่ น้ำตะโกน ประตูก็เปิดออกเองช้าๆ เสียงลมหายใจเย็นเยือกกระซิบข้างหูเธอว่า เธอแย่งทุกอย่างไปจากฉัน น้ำหันไปก็เห็นพิมพ์อยู่ตรงหน้า ดวงตาแดงก่ำ เลือดไหลอาบตัว ก่อนที่ร่างพิมพ์จะกระโจนใส่น้ำ และทุกอย่างก็มืดดับ วันรุ่งขึ้น เจ้าของหอพบว่าน้ำนอนหมดสติอยู่ในห้อง ข้างกายเธอมีภาพถ่ายเก่าๆวางอยู่ เป็นภาพของหญิงสาวในชุดนักศึกษา ใบหน้าของผู้หญิงในรูปนั้นคือพิมพ์ และแปลกมาก ไม่มีใครรู้ว่า ใครเอาภาพนั้นมาวางไว้ที่นั่น เรื่องราวของห้อง 306 ยังไม่มีใครกล้ายืนยันว่า ผีมีจริงไหม แต่หลังจากคืนนั้น น้ำย้ายออกจากหอทันที ห้อง 306 ถูกปิดตายอีกครั้ง และทุกๆตี 3ก็ยังคงมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นจากข้างในห้อง ก๊อก ก๊อก ก๊อก